อ้าวเฮ้ยผมสั่งแล้วนะเนี่ย
เออทำจะช้าหน่อยป่าวะเอามาแล้ว
อ่าสวัสดีครับ
<laughs> สั่งยังเนี่ยสั่งแล้วเหรอ
สั่งแล้วครับ
<laughs>
อ๋ออันนี้มันเป็นขาตั้ง นี่ยินได้ยินได้ได้ แยกไปวังน้อยนะครับรอสองอยู่ สองกับตะเบนนะครับอันนี้ก็ ใกล้ถึงเวลาแล้วนัดกันสามทุ่ม จะมีเลทนิดหน่อยนะครับ
ชัดไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้ ตอนนี้มาสามคันแล้วครับ
เหลืออีกสองใช่ไหมครับพี่เหลืออีกสองเหลืออีกสองใช่จริงๆมันอยากฟังเสียง ผมกดไปแล้วก็นอน
โอเคครับ
มันดีเลยกว่า
มื้อมื้อเช้าที่นครสวรรค์นะครับ
ช้ากว่า
มื้อเช้าที่นครสวรรค์นะครับ เรียบร้อยแล้วครับอันนี้กินกันเรียบร้อยแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วครับ
ติดแล้วน่ะเอาไฟติดแล้วนี่
ติดติด
ทำอะไรถ่ายรูป
วิดีโอ
กินฟรีไปหนึ่งคน
ใครขอได้แหละใครเสียสละกินฟรีคนหนึ่ง
ดีครับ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  ดีครับ วันนี้ปฏิบัติการหน้าที่ที่จังหวัดไหนครับเนี่ย โดนงาน
วันนี้เฮ้ยไม่ได้โดด วันนี้เรามาออกไปบัตร
โดนมาได้ไงครับเนี่ย
เราเดินทางวันนี้เราจะเข้าไปดอยอินทนนท์นะครับ เราออกจากห้องพักแล้วเราก็ทานอาหารเรียบร้อยแล้วเราก็ เดินทางออกเพื่อจะมุ่ง ไปที่ดอยอินทนนท์นะฮะ วันนี้เราพักกันที่ดอยอินทนนท์นะครับ
ในคำว่ารักไม่เคยได้เข้าใจ เมื่อไรที่คว้าไม่เคยเอื้อมมา ได้ กี่คนที่เขาเข้ามาก็หายไป ก่อนใจฉันท้อจนมันแทบร้องไห้ ก็มีเธอให้จับมือกันให้กอดในคืนที่หนาวสะท้านไม่ซ้ำที่หัวใจ ฉัน
ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดที่ขึ้นไปดอยอินทนนท์นะครับ โดยเฉพาะคนนี้นะครับคนนี้ยังไม่เคยมาครับคนนี้ก็เหมือนกันเขายังไม่เคยมาเหมือนกันครับ ลองลองดูครับ มันจะหนาวหรือเปล่า มองดูว่าจะไม่หนาว
ที่เหนื่อยมาตั้งนาน รู้ว่ารักคืออะไร ก็เพราะเธอไม่รู้ถ้าฉันไม่ได้เธอ จะเคว้งจะคว้างสักเท่าไรจะซบจะพักพิงที่ใคร รู้ว่ารักคืออะไร ก็เพราะเธอไม่รู้ถ้าฉันไม่ได้เธอ จะล้มจะลุกสักเท่าไรจะซ้ำอีกแผลในเมื่อไร ถ้าฉันไม่มีเธอ อะไรที่ฉันพอทำให้เธอ ได้ แค่บอกให้รู้
ครับ ตอนนี้เราก็ถึง ดอยชัวญ่าแล้วนะครับ ชัวญ่า เอาเอาเอามอไซค์มอไซค์แล้วมอไซค์ มีน้ำตกด้วยครับน้ำตก คืนนี้เรานอนที่ ชัวญ่าป่ะ นี่ครับ นี่คือห้องที่ผมนอนคืนนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไกลๆเรื่อยๆน้ำตกนะครับ มีน้ำตกด้วยนะ
น้ำตกด้วยน้ำตก
อืม
มีลาบด้วย
ใช่ มีลาบด้วย <laughs>
ไปไหนกันเนี่ย ถ่ายรูปไหน
จากที่เราไป ได้ห้องพักบนดอยมาแล้ว ตอนนี้เราก็ ลงมาชมนาขั้นบันไดนะครับ บ้านผมก็ทำนานะครับ แต่ไม่ได้ทำนาแบบนี้ครับ ทำครับบนหลังคนครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ นี่ครับคือนาข้ามบันไดครับเพิ่ง เคยเห็นครั้งแรกครับ วิ่งผ่านแต่เราเคยจอดดูครับโน่นมีน้ำพุนู้นด้วย วันนี้วันที่วันที่ วันที่ สองสอง สองแหม ครับหลังจากที่เราขึ้นไปดูนาข้ามบันไดแล้วนะฮะตอนนี้เราเดินลงมาดูน้ำตกนะฮะ เออแล้วทำไมเราไม่มา พักตรงนี้กันเนาะ เออน้ำตกไหลยินได้ยินทั้งวันเลย
คืนนี้นอนนี่นะนอนตรง
<laughs>
นอนแช่น้ำเล่นแล้ว
จะเหลือนะเย็นเจี๊ยบดิไหนดูขอชิมนะ ขอจุ่มน้ำเลยนะดูนะ นี่โอ้โหสุดยอดดูดูนี่นี่จุ่มไปดูนะนี่นี่นี่โอ้ยจุ่มไปในน้ำเลยเปล่า นี่นี่ทดทดสอบว่าน้ำเย็นป่ะดูนะ นี่ โอ้ย สุดยอดสุดยอด
โอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ โอ้ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
เอาละครับนี่ก็จะทดสอบว่าเย็นไม่เย็นครับโอ้ย ครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานี รายงาน ดอยอินทนนท์นะฮะ รายงานอะไรไม่รู้ดอยอินทนนท์นะครับ ครับรู้หนาวครับ มา อืมหนาวเลยฮะเมื่อกี้
มันมันมันไม่หนาวเท่าเท่าเราไปขี่มอเตอร์ไซค์นะ
แต่มันหนาวนะ
หนาว
อืม มือจะแข็ง ไม่คิดว่าจะหนาวครับหนาวครับ บ้านเราร้อนแบบแลบครับแต่ที่นี่หนาวมากเลยครับ เห็นเมื่อกี้เพื่อนบอกว่า ข้างล่างอยู่สิบสามองศาครับ ครับนี่ครับคือสุด สูงสุดแดนสยามนะครับ ที่เรามากันนะครับ จริงเนี่ย อืม สูงสุดแล้ว ถ้าเกิดปีนไปบนสูงกว่าอีก <laughs> อ่าครับตอนนี้เราก็มารับประทานอาหารที่ร้านครัว
เด็กมีเฮ็ด
ต้นสนนะฮะ ครัวริมทานอันไหนกันแน่เนี่ยเอาครัวริมทานเหรอ
ทานริมทาน
นั่งตรงนี้ไปบอกกันนู้นเดี๋ยวเขาก็ไปถ่ายให้เรา
อ๋อมันหลัก
อีบางในมั่วจริงๆเลย เอ ดูก่อน
ดูนะครับ
น่ากินทั้งนั้นเลย
อืม
ตอนนี้หิวอะสั่งกินก่อนเนี่ย
ใช่ครับ ข้าวสามกะละมังนะครับ
อืมห้ามสั่งตอนหิวก็ผิดไม่กฎ
ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มอิ่มกันหมดแล้วครับ กินได้ดีมากครับนี่ก็เรียกคุ้มครับ คุ้มจริงๆครับ ไม่เหลือเลย ครั้งแรกเนี่ยกินแล้วไม่เหลือเนี่ย นี่เห็นไหมซดน้ำด้วย
น้ำอ่ะ
<laughs> เงียบเลย
มันไม่มีอะไรแล้ว เหลือแต่น้ำตาตั้งเดียว
สุดยอดแล้วเงี้ยดีดีดีผมชอบ สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็วันที่สองของเดือนพฤศจิกายนนะครับ เมื่อคืนเรามานอนที่ดอยโชย่านะครับนี่คือ ตอนเช้าของดอยโชย่านะครับ นู่นครับเอิญกล้องผมซูมไม่ได้ครับนู่นครับไกลๆนั่นคือน้ำตกนะฮะ น้ำตกที่หล่อไหลตลอดปีนะฮะหล่อเลี้ยงชุมชนที่ดอยแถวนี้นะครับ ชุมชนดอยโชย่าวะเนี่ย <laughs> นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ อะไรนะ บ้านแม่กลางหลวงครับเราจะไปชิมกาแฟสดๆที่นั่นครับบดกันจริงๆเลยฮะทำกันเห็นๆเลยฮะ
เพื่อตอบแทนเธอ ที่เปลี่ยนคืนวันด้วยจูบในคืนที่หนาวสะท้านไม่ซ้ำที่หัวใจ ฉัน ที่เหนื่อยมาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่ารักคืออะไร ก็เพราะเธอไม่รู้ถ้าฉันไม่ได้เจอ จะเคว้งจะคว้างสักเท่าไรจะซบจะพักเพียงที่ใคร
ไป บอสตัวดีด้วยแหละ น้ำมันนะ อยู่ตรงไหนเนี่ย โบราณจริงๆครับต้มกาเลยฮะเนี่ยฮะ เพราะ อ๋อ เออ อ่า เออ นี่ไงโต๊ะกาแฟ นี่ครับ กาแฟกาลาโต้นะครับ นี่ สุดยอด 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 นี่ครับ เครื่องบดกาแฟ กาลาโต้ ครับตรงนี้ก็คือจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะฮะของที่ ดอยหลวงดอยอะไรกลางหลวงนะครับ คุณน้าสมศักดิ์เขาบอกว่า ถ้าเกิดมีโอกาสมาพักที่นี่ฟรีนะครับ สวยครับสวยฮะ ครับหลังจากที่เรามากินกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สถานีเราจะขึ้นไป ดอยอินทนนท์นะฮะที่จากเมื่อคืนนี้เราเมื่อวานนี้เราไม่ได้เข้าไปนะฮะ บ๊ายบาย กันหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ลุงสวัสดีครับสวัสดีครับโอกาสหน้าใหม่ครับ ตรงนี้คืออีกจุดนึงนะ ของพระธาตุนะฮะ
ทะเลหมอกสวยงามมาก
ไปฝุดๆเลยครับ เอ๊ะ ทะเลแต่มีแต่เริ่มมีฝนแล้วครับ
อืมเสริมเสริม เพราะเราเห็นชัดไง
บอยกาแหววและน้องธิดาก็มาหา มาหาฮะเอาเอา
ไม่กลัวกล้องนะปล่อยถ่ายบ่อยมาก
เอ๊ะ ไอ้ยะ
ไม่รู้ถ้าฉันไม่ได้เจอ
นะครับหลังจากที่เรามาชมพระธาตุเสร็จแล้วครับเราจะเดินทางลงไปรับประทานอาหารที่ข้างล่างนะฮะ โดยมีบอย มาจากตัวเมืองเชียงใหม่เลยครับ รถไหลลงมานี่นะครับ <laughs> รถใครรถใครรถใครเอ่ย
และทันและทัน
อ่า
และทันเก็บเห็ด
เก็บเห็ดแล้วครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับ อันนี้คู่ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
เคลมประกันครับ
เคลมประกันครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ผู้อยู่ในเหตุการณ์ติดๆเลย
นี่ถ้าเกิดผมมาในวันนี้อาจจะได้ภาพ
ได้ภาพแน่
<laughs>
ไม่มีกล้องเฉย่
ใช หลังจากที่เราไปเที่ยวดอยมาครับตอนนี้ เราก็มาลงมาทานอาหารมื้ออะไรมื้อ
เสริมแทนแล้วกัน
มื้อเช้า
เช้าครับแต่ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
บ่ายโมงแล้ว
เที่ยง
พอพอมื้อเที่ยงก็สี่ห้าโมงเย็น
<laughs> สี่ห้าโมงเย็นครับ น้องธิดานี่ดูนี่เลยเมนูวันนี้อะไรกันเอ่
ปลาเท้าเป็น
ย
บานเท้าบานเท้าต้มโค้ง
โต กินกินเผื่อตู้ด้วยกินเผื่อตู้
ลมควัน
เอากินมาตู้ด้วยอ๋อ
เออกินเผื่อตู้ ตู้แล้วตู้อร่อยนะ
<laughs>
เขาอะค่ะ
ตอนนี้ไม่สนแล้วครับหิว
เอาหิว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 นี่ก็หม่ำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเตรียมตัวจะเดินออกแล้วฮะ ไปได้ไงจะไปด้วยกันก่อนเดี๋ยว
สักเท่าไรจะสำนึกแพ้ในเมื่อไร ถ้าฉันไม่มีเธ
อื่นทำตัวเองทำมันเจ็บก็โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่อยากใจ
นั่นแหละจะได้กล้าดึง เออ
นี่นู่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวดูไอ้ต่อมึงไตวายนะเลือดซิบเลยนะนัว
ไอ้แผล
ดูนะ
ฉีดมาพี่ฉีดมาฉีดมา
แผลงี้ไม่กลัวแล้ว
เอ้ย
แผลงี้ไม่กลัว
ฉีดมา
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย ฉีดเข้ามาเลย
เอ้ยโอ้ย
พอแล้วเหลือแขนอีก
เอ้ ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยโอ
ไปเปิด YouTube ดูก่อนไหมอ่ะว่าทำไง้อ่ะ
ยเออเราตายเราตาย
แม่เอ้ยเหลือ
ถุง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 
ถุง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 
โอ้ย
แป๊บ
ไม่ใส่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 
แต่ป่ะ
ไม่ใส่บอก
แป๊บ
เอาใครมาร้องแถวนี้ไง
เขารำคาญ
แป๊บ
แต่ป่ะ แต่ป่ะ
ฟังเสียงสิ
ไม่แสบนิดเดียวไม่แสบเดียว พอแล้วพอแล้ว
แป๊บแต่ไม่เยอะ
ไม่ทิ้งเจอเจอแสบกว่า โอ้ยทิ้งเจอแต่
เออ
โอ้เหลือเพียบ
อืมอ่ะเดี๋ยวเนี้ย
อ่านยัง
ดึงให้ไหม อยาก
ไม่ดีมั้ง
หมอเถื่อนยังไม่กล้าเลยครับ
เทให้ผมหน่อย
คนอยาก
หมอเถื่อนยังยี่ๆอยู่เลย
อีกมือหนึ่งพี่ไขว้หลังไว้เลยนะพี่ไม่ต้องมาทำอะไร อีกมือหนึ่งพี่ไขว้หลังไว้เลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเทมา
เก๋าหลัง
อะไรวะคนไทยโหดจริงเว้ย
รอแป๊บ
มีการรอ
สองรอบแล้วนะ
ยังไม่เปียกยังไม่เปียก
เข้าใจอ่ะ
ต้องรอให้เปียกก่อน
ให้มันฉับให้มันช้ำๆก่อน
จริงๆ
นี่ครับอันนี้ลุ้นลุ้นลุ้น
จริงๆมันจะมีมันจะมีก๊อตก๊อตแบบแบบ
ผู้ช่วยพยาบาล
ตาห่างๆอ่ะที่ไว้ติดแผล
เออ
เออใช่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 
พวกแผลถลอกอ่ะ พวกนี้มันจะไม่ติดแผล
เออ
จริงมีขายนะ
มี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 
เออแต่ทำไมเขาไม่ให้
ยืม
ลองก่อน
มา
เออนั่นแหละไอ้ตัวนั้นอ่ะมันมีขายนะ
ลองติดแผล
เออแล้วไม่เห็นมีมัน
เป็นพลาสติกพลาสติกนะมันเป็น
มันมีขายนะ
แล้วทำไมเขาไม่ไม่ติดมาให้เราอ่ะก็ได้มาพักที่
เออใช่ใช่
ที่อะไรนะอันนี้คือเรียกอะไรนะบ้านอะไรบ้าน บ้านเคียงเดือนป่ะ เอาบ้านเคียงจานเอาไม่ใช่บ้านเคียงเดือน ตอนนี้เราก็มาอยู่ฝั่งฝั่งไทยตรงนู้นก็ฝั่งอะไร ฝั่งพม่านะครับ ไทยโอครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับ ฉะเชิงเทรานะครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ ครับ
ฟังแล้วแต่แทงเสาบาง
ขึ้นดีครับขึ้นดีครับ ครับตอนนี้เราก็ สิงห์บุรีนะฮะเดี๋ยวจะเข้า
วันที่ได้เจอเธอ
กทมกรุงเทพไปนะฮะ
เท่าที่ทำเธอไม่เคยมีสักทีที่
ยิงกันยาวๆนะครับ ฮะ เดี๋ยวเราไปเจอมันไมทีที่วังน้อยนะครับ
โอ้โอ้
เอาสวัสดีครับ
บอกเลยฉันไม่เคยเข้าใจที่เธอทำเพราะอะไร เธอน่ะดีซะจนหัวใจฉันลอยไป ไม่ต้องถามก็รู้ว่าเธอน่ะรักฉันเท่าไร
แต่ถ้าอะไรที่ว่า โอกาสหน้าเราได้ไปกันไหนนะ โอกาสหน้าอาจจะได้ขับเองแล้วก็ได้ หรือเปล่า บ๊ายบายบ๊ายบาย
ให้มากมายเกินคำว่ารักเธอที่เคยได้พูดออกไป